สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับทริปนี้เป็นทริปพิเศษนะครับ เป็นครั้งแรกที่อาเปียกบิดมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับ กับเพื่อนรัก จูนพดลทองมั่นนะครับ ซึ่งเราเป็นลูกหลานชาวบ้านเชียง แม่ของเราทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันซึ่งเป็นคนบ้านเชียง
ยากตาย
เราจึงมีหมุดหมายแรกเริ่มต้นที่บ้านเชียงนะครับ ซึ่งทริปนี้เรามีแผนคร่าวๆนะครับ เราจะ ไปนครพนม มุกดาหารนะครับ อำนาจเจริญ อุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และกับอุดร ซึ่งรวมระยะทางครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลครับ มาชมกันครับ เหตุที่เกิดทริปนี้ได้ก็เพราะว่าเพื่อนจูนะครับ ชวนเราว่าเราไปทริปรอบอีสานกันไหม เราก็ตอบว่าโอเคไปสิ เพื่อนจูก็บอกว่าไปด้วยมอเตอร์ไซค์นะ อ้าว นึกว่าไปรถยนต์ เรามีแต่น้องเขียวน้อยนะ เราก็บอกยั่นไปกันโลด รับอาหารเช้ากันก่อนนะครับ เติมพลังจะได้ลุยกันยาวๆ
พี่สาวมาทักทายต้องแวะมาทักทายพี่สาวพี่ชาย
ยังเดินได้อยู่พี่บาทอ่ะ
เด็กน้อยราชภัฏกับพวกเอ่ออุดรพิษเด็กที่ก็ทำทำเกี่ยวกับ story เกี่ยวกับเมืองท่องเที่ยวนะ
มาเปียกเข้ามาน้องมาถ่ายจะแป๊บก็ได้
นี่พี่แดงพี่สาวผมกับพี่เขยผมนะครับ
จ้า
มันจะหงไทมอนไทมอน
<laughs> จ้า เปียกเข้าไปทางไหนเดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องเข้าไปทางไหน ชม
อ่า
หนาวพอว่าความหนาวแบบ
อืม
พี่ก้องก็มาเลยมาย้อมคามกับเพื่อนนะเนี่ย
นะ
พี่ก้องเนี่ย
อันนี้คือกองสหรัฐโอ้ มันมืดตื้อเลย
พี่ก้องสารัต
พี่ก้องอยู่ไหน
ตั้มเดอะสตาร์มาหมดเลยนั่นเลย
มาหมดเลย
ดังขนาดเลยพี่สาวห้องก็พี่เคย
เมื่อเร็ว เมื่อเร็วในวัยรุ่นเมืองจีนทำเป็นคลิปส่งไปเมืองจีน
ใช่
ออกเป็นช่อง YouTube ของเมืองจีน
มาถ่ายกับหม้อคาม
นี่คนผลิตนี่สองคนเนี่ย
เมื่อวาน อาทิตย์อาทิตย์นี้สองสามกลุ่มมาจาก มหาไทย มาอบรม
ผู้ตรวจราชการ
ผู้ตรวจ
มาตรวจ
มหาไทย
มากับร้อยยี่สิบกว่าคนมาดูจะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสี่สิบสี่สิบ มาเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนบ้านเชียงเกี่ยวกับความเป็นอยู่วัฒนธรรมบ้านเชียงแล้วก็ เกี่ยวกับอาชีพพื้นเมืองที่ทำ
ตรงนี้แหละ
ชาวพื้นเมืองใช่
นี่แหละเพิ่มมูลค่าได้หลาย
ครับครับ หม้อคาม
ย้อมคามเนี่ย
เนี่ยหม้อคามที่ย้อม น้ำย้อม
จูมาทำสารคดีเลย
จะตั้งไว้เป็นมาสัก ย้อมอันนี้ใช้ได้เป็นเป็นหลายๆปีเลยหม้อเนี้ย
นี่กูรู้เลยล่ะ
ครับ
พี่สองท่านเนี่ย
ครับ เอาจากต้นไม้มาทำเป็นสี กลายเป็นสีคราม สีครามนี่เป็นสี จากสวรรค์นะเป็นสีฟ้าจากสวรรค์ที่เห็นย้อมสีนะครั้งแรกจะเป็นสีฟ้า
อืม
ดูท้องฟ้านั่นแหละคือสีคราม
สีคราม
ข้าม
แล้วเป็นทั้งศิลป์และศาสตร์เกี่ยวกับศิลปะก็คือสีของเขาไม่มีใครทำเลียนแบบได้เหมือน เรื่องเรื่องศาสตร์ก็คือ ป้องกันแสง ยู วี ป้องกันเกี่ยวกับโรคผิวหนังเกี่ยวกับ ผดผื่นคันอะไรถ้าได้ใส่ผ้าคามแล้วจะหายเลยทันที ปกติคนที่จะโบราณเนี่ยเขาจะใส่ผ้าคามเนี่ยไปนาเป็นเสื้อไปนา แล้วต่อมาเรามาประยุกต์ใช้กับบ้านบ้านเชียงเป็นชุมชนไทยบ้านเชียงนี่เป็นคนไทยพวน จะมียูนิฟอร์มก็คือใส่เสื้อไปนานี่แหละตอนหลังมาเรามาประยุกต์เอาลวดลายของลายไหบ้านเชียงจากภายใต้ดินเผามาใส่ในตัวผืนผ้า
เหมาะเหมาะ
ผ้าบ้านเรา
เหมาะกับอาชีพคนออกกลางแดดเนาะ
ใช่ใช่ใส่เสื้อไปแดดแล้วตอนหลังนี่งานต่างๆนี่จะมีเสื้อใส่ใส่เสื้อไทยพวนแบบคุณแม่ใส่นะจะเป็นลวดลายของบ้านเชียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองอุดรนี่แหละ เราไปใส่ในงานเทศกาลต่างๆเลยเป็นผ้า ฝ้ายมัดหมี่ย้อมคามสีธรรมชาติเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเมืองอุดร แล้วก็ได้
จ้ะ
คนคนมอญลาดลีได้มาอยู่ ไข่พ่วนวันเชียง <laughs> เขาเป็นไข่พ่วนวันเชียง
คืออันคือพากันรออันย้ำหนาวแท้เอ้ย
เป็นบรรยากาศดีตัวเนาะ
ถ้าหน้าหน้าร้อนมันร้อนโพด
ร้อนร้อน
โอ
หน้าห้นาวเรามันขึ้นป่าขึ้นเขากันเนาะขึ้นไปบนดอย
ย
<laughs>
นะ ตอนนี้ก็ถือว่าไป
ค่อยๆขับไปหกสิบเจ็ดสิบ
จ้ะ
ไปเรื่อยๆ
ตาก็ไปนวดหูให้น้อง ได้พี่แซ่บทำนี่สวยโอ้ยอยู่ทางเที่ยวอยู่ทางเลาะใช่เนาะ
อันนี้ตัวละอะไรนี่ที่ที่บัตรที่บัตรตัวละสามพันใช่ไหม <laughs> นี่นะครับ ตัวละสามพันนะครับ
ฮูดนะฮูดอ่ะสามพันอ่ะฮูดอ่ะ
ฮูดฮูดนี่ครับนี่
จ้า
สามพันนั่นนี่ครับนี่
ตัวฮูดอ่ะตัวฮูดนะ
ไทยพวนผ้าผ้าเขียนมือ
ไพ่เขียนมือเนาะอืม
ครับ
จ้าฟัง
เนี่ยเป็นผ้าเขียนมือธรรมชาติเลย
ใช้มือมันเลยเลยเลยแพง
แล้วเอาลาย
ค่ะมาเลย
โอ้
ลาย
แพงเขาเขียน
ยิ่งซักยิ่งใส่สบายเนี่ยนุ่ม
ครับ ผ้าเอาลายบ้านเชียง
คือเรื่องของเรื่องจู
ลายบ้านเชียงใส่เข้าไปไง
มันกันเสียงแสง ยู วี อะไรได้นะ
ครับ
เออ
เอาลายบ้านเชียงใส่เข้าไป
จ้า
แต่งเป็นเสื้อไทยพวน
ลายบัญเชียงที่เป็นก้นหอยของไหบัญเชียงใส่เข้าไป
คนหนึ่งบ้านคนในบ้านเชียงเนี่ยจะต้องมีคนละสองสามตัวนะ
ตัว
เพราะว่าเราเทศกาล
บ้านเชียงก็ต้องใส่
งานมรดกโลกสามวันนะ
วันที่แปดแปดกุมภาเด้อมรดกโลก
อืม
งานมรดกโลกมาแล้วพี่เปียกนะ
ที่ไหนครับ
ที่บ้านเชียงนี่แหละที่
อืม
อ๋อจากที่มันเชียง
พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนี่แหละวันที่แปดกุมภาน่ะ
ครับ เขาจะเปิดงาน
แต่กุมภามาอีกโอ้ไปกุมภา
กุมภา เออก็ก็มาเที่ยวกันแปดกุมภาน่ะ
เออน่ามาอยู่เนาะ เออต้องมา
ผมเคยมาแล้วจู
วันศุกร์ที่สอง
เออก็มานอนนะพี่น้องมันอยู่วัดโพสีในตัวเนาะ
เออ ครับ
ครับ
มันจะมีเบอร์ L ต่ำสุดนะลูกเบอร์ L
นี่น่าซื้อผ้าเฉพาะผ้าแล้วไปทำเป็นแจ็คเก็ตทำเป็นอะไรก็ได้
จ้า เบอร์เบอร์
ใช่
ซาฟารีเป็นสูตรอะไร
ต่ำสุดนะเบอร์ L ต่ำสุดนะ
อ่ะไม่ทำไซส์ให้มันเล็กลงมาอีกหน่อยครับ
ไม่ได้ทำ
อ๋อเราต้องเป็นคนตัวใหญ่ใส่หมดนะฝรั่งฝรั่งชอบ
เออต้องเป็นคนตัวใหญ่
ฝรั่งชอบเลยเลยเนี่ย
จ้าจ้าก็ทำทำ L เอ็กซ์ แอล สอง สอง X
ศิลปินวะ
อันนี้มีไซส์
จ้า
M อยู่ลายนี้มีไซส์ M
ใช่ศิลปินเออเสื้อศิลปินแล้วเอาผ้าเศษ
เสื้อเสื้อศิลปิน
ครับ
เสื้อศิลปิน
ดูดูกางเกงคนทำนี่เนี่ยสวยนะดูสิเนี่ย
เออ กางเกงขาดตูขาดดั้งเขาขาด
เท่
นั่นแหละ
เมื่อทักทายพี่สาวพี่เขยเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปนครพนมกันต่อนะครับ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending.